สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนงปาที่ถามอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าคําถามเกี่ยวกับเรื่องของซีสที่มดลูกและรังไข่เดี๋ยวก่อนต้องให้อาจารย์ช่วยอธิบายก่อนมดลูกอยู่ตรงไหนรังไข่คืออะไร <c oughs> แล้วซีสมีหน้าที่มันมาจากไหนหอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รังไข่ก็เป็นที่สร้างไข่ของผู้หญิงไงนะคะมันก็จะมีมดลูกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีท่อ ท่อรังไข่ที่ไปหารังไข่สองข้างะครับอ่านั่นเป็นกายภาพของสุภาพสตรีอันนี้ทุกผู้หญิงทุกคนต้องมีต้องมีะถ้าไม่มีก็คือคุณต้นละล่ะอ่ใช่แต่วัยเฉลิญพันธ์ุถึงจะมีการทำงานที่สมบูรณ์ใช่ค่ะถูกไหมฮะมีการสร้างฮอร์โมนมีอะไรอ่ะปรับ เป็นเพศหญิงจริงๆคือมีประจำเดือนมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ่มีไข่สุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมจะต้องมีซีซซีสมันคืออะไรซีสนี่จริงๆความหมายของมันหมายถึงถุงน้ำนะคะเป็นถุงที่มีของเหลวอยู่ข้างในซึ่งของเหลวนั้นอาจจะเป็นไขมันเป็นเลือดหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่เราก็ยังไอดีติฟไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ ที่มดลูกเนี่ยจริงๆถ้าซีสเนี่ยมันจะเป็นซิสที่เป็นที่เราเรียกเป็นช็อกโกแลตซิสมากกว่าซึ่งช็อกโกแลตซิสนี่มันไม่ได้อยู่เฉพาะในมดลูกมันไปอยู่ที่รังไข่หรือนอกมดลูกก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นที่เป็นก้อนเนื้อ,อที่งอกออกมาจากกล้ามเนื้อของมดลูกอันนี้เราจะเรียกเนื้องอกไม่เหมือนกับซิสคือในความหมายจริงๆอะ่ะแต่คนทั่วไปเขาก็จะใช้เป็นเรียกเรียกเป็นซิสหมด เพราะซีชนี่มันเกิดได้ทุกที่มันเกิดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ผิวหนังที่เปลือกตาที่ข้อที่เต้านมอะไรพวกนี้แต่แต่ในความจํากัดคความของมันในคําจํากัดความของมันเนี่ยมันมันมันเป็นถุงที่บรรจุของเหลวมันเกิดจากอะไรฮะทำไมอ่มันสาเหตุนี่เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการเสียดสีหรือถูกกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาในมดลูกเหรอ มันก็มีการระคายเคืองไงให้เวลาผนังบดนลูกหลอกเวลามีเมนมีจเงเลหมายถึงว่าถ้าพื้นที่ไหนมีการเสียดสีกันอยู่ร่างกายอาจจะสร้างอถุงน้าเำขึ้นมา ก็เหมือนบริเวณข้อมือถ้าเราใช้ข้อมือเยอะๆมันก็อาจจะมีซิสขึ้นมาหรือบริเวณผิวหนังถ้ามันเกิดการเสียดสีอะไรขึ้นมาเราก็จะอาจจะเห็นมันโปนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแล้วแต่กันว่าภายในจะบรรจุเป็นอะไระซึ่งเขาบอกว่าซิสเนี่ยมันขนาดมันตั้งแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นจนก,กระทั่งถึงคลำได้ซึ่งโดยปกติแล้วถ้ามีซิสขึ้นมาอันตรายไหมก็ถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะ ถ้าเป็นถุงน้าธรรมดาเนี่ยมันมันก็ไม่ถึงกับอันตรายแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่ามันขยายใหญ่หรือเปล่าคือสามารถที่จะขยายใหญ่ได้ถ้ามันขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอันนี้มันก็เริ่มละคือถ้ามันใหญ่เปลี่ยนสีแล้วก็ไปรบกวนการทํางานของอวัยวะบางอย่างใช่ก็อันตรายก็อันตรายแต่ยังตอบไม่ได้ว่าสาเหตุชัดเจนที่สุดชัดเจนจริงๆยังตอบไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าอย่างเป็นช็อกโกแลตซีสอย่างเงี้ยอันนี้เราก็รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากการที่มีการไหลกลับของเลือดของเมนส์นะคะของประจำเดือนเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็ไปฝังตัวอยู่ก็คือนะคะประจำเดือนออกมาไม่หมดใช่ไหมคะแล้วก็ไปฝังตัวอยู่ซึ่งโดยปกติเขาบอกว่าถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยมันมีโอกาสเกิดซีสนะคะนั่นก็คือเลือดมันจะไหลกลับ อาจจะไหลไปตามท่อรังไข่ไปฝังตัวอยู่ที่ท่อรังไข่หรือที่รังไข่เลยหรือนอกรังไข่ก็ได้นะคะแถวช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนื่องจากเซลล์ที่ออกไปนี่เป็นเซลล์ของผนังมดลูกเวลามีประจำเดือนมันก็หลั่งด้วยมันก็มีการหลั่งเลือดถ้าสมมติว่าทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะเพราะเลือดมันหลั่งออกมาใหญ่ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็เลือดมันไม่ได้ไปไหนมันก็กลายเป็นสีคล้ำที่เขาเรียกช็อกโกแลตซิส แต่ทีนี้บางคนไม่เป็นซิสเพราะเขาบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะไปจัดการให้มันหมดไปเพราะมันถือว่ามันเป็นมันงอกออกมาผิดไปจากปกติซึ่งสิ่งที่ผิดปกติร่างกายก็จะถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมก็จะขจัดเองระบบภูมิคุ้มกันก็จะไปจัดการเองเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นเยอะนะใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเห็นเป็นผู้หญิงแบบว่าที่มีประจำเดือนในวัยที่มีประจำเดือนนะคะจะเป็นและอย่างอาการปวดปวดท้องประจำเดือนเนี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับปัญหาซิสในมดลูกหรือเปล่าก็น่าจะเกี่ยวข้องเพราะ,ะว่าช่วงมีประจำเดือนมันก็จะปวดมากๆ<ะ>ปวดเพราะว่าซิสเนี่ยมันหลังหลังเลือดด้วยแต่ว่ามันไม่ออกมาใช่ไหมมันขังอยู่ในนั้นแล้วมันก็จะขายายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนเป็นถุงอ่ะ,ะพออเติมเข้าไปมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยใช่แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อง,งอกในมดลูกเนี่ยเขาบอกว่าบางทีถ้าเลือดไปเลี้ยงไม่พออะไรเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเจ็บปวดได้ใช่ไหมคะมเหมือนหัวใจพอขาดเลือดมันก็เจ็บปวดอ,อันนี้ก็เหมือนกัน,นก็ทําให้เกิดการปวดได้แตกได้ซีซนี่ยังไม่พบว่าแตกนะแต่ว่ามันก็ขยายใหญ่นะคะเนื้องอกก็ไม่แตกค่ะมันมีแต่ขยายใหญ่ทีนี้ถ้ามันมโดยปกติเนี่ยถ้ามันขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีหมอก็ไม่ไม,ไม่ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่าโอกาสที่มันจะฝ่อไปมันก็มีเหมือนกันนะฮะเพราะเขาเชื่อว่าเนื้องอกในมดลูกหรือพวกซิสพวกนี้มันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศนะฮะมีเคยมีคําถามว่าผู้หญิงแต่งงานเนี่ยซิสหายไปไหมใช่ใช่เคยได้ยินที่เวลาต้องมีลูกต้องมีน้องถึงจะหายฮอร์โมนมันไม่ได้ลดลงเนี่ยฮะอาจารย์ไม่ค่ะมันไม่มีประจำเดือน ก็คือต้องมีน้องต้องมีน้องอ๋บเมื่อเมื่อเมื่อมีการปฏิสนทิมันก็จะไม่มีประจำเดือนถูกไหมฮะมันก็จะไม่เกิดซิสเป็นการป้องกันการเกิดซิสได้อะไรี้ถ้าผมลำดับขั้นตอนซิสไปเป็นเนื้องอก ซิสไม่ไปเป็นเนื้องอกซิสก็เป็นซิสคนละอย่างกันคนละอย่างอ๋อจังนั้นผมเข้าใจผิดอ๋อซิสก็จะเป็นแก้ไปอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเนื้อที่มาจากกล้ามเนื้อมดลูกที่งอกในมดลูกน่ะเราเรียกเนื้องอกแต่ว่าโดยปกติคนจะเรียกรวมๆกันไปเป็นซิสหมดเลยอ๋อซึ่งผิดยังไม่ถูกต้องซึ่งซิสเนี่ยมันจะหมายถึงถุงที่บรรจุของเหลวอยู่แล้วมันจะพัฒนาไปเป็นอะไรคะถ้ามันขยายใหญ่เร็วนะคะมันก็มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งได้อ ก็สามารถเดินกันถ้า mm. มันเจริญเติบโตเร็วใช่ไหมคะย้ายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยก็คือเป็นเป็นมะเร็งในเขาเรียกว่าอะไรคะรังไข่เงี้ยเ่าลูกว่าในรังไข่โดยวิธีการรักษาของแพทย์ปัจจุบันทำยังไงก็ส่วนใหญ่แล้วแพทย์เขาก็จะดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายไหมถ้าเป็นเนื้องอกในมดลูกถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายก้อนมันไม่ใหญ่นักมันก็มีโอกาสที่จะฝ่อเองได้ จริง้มันฝ่อเองมันที่แบบบางคนไปตรวจอีกทีหนึ่งไม่ไม่เจอแล้วอีกก็ไม่ฝ่อไปมันก็ฝ่อไปแต่ถ้ามันไม่ฝ่อแล้วมันใหญ่ถ้ามันใหญ่ขึ้นอันนี้หมอก็จะแนะนําให้ผ่าตัดผ่าเอาละาวนี้มาในเรื่องกรณีของภูมิคุ้มกันค่ะมันจะช่วยให้เรื่องของซีสหรือไอถุงน้ําที่อยู่ในมดลูกหรือหลังไข่เนี่ยดีขึ้นค่ะก็อย่างที่บอกเอาไว้ว่า ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสามารถที่จะไปจัดการได้เ<ฆ>พราะเราถือว่าซิสหรือเนื้องอกพวกนี้<ฆ>มันก็คือสิ่งแปลกปลอม<ฆ>ระบบภูมิคุ้มกันมีหน้าที่กําจัดสิ่งแปลกปลอมอยู่แล้ว<ฆ>นั้นเราจะสังเกตได้ว่าบางคนไม่มีซิสทาไมก็ะระบบภูมิคุ้มกันเข้าดีคือร่างกายแข็งแรงร่างกายแข็งแรง<ฆ>ระบบภูมิคุ้มกันดี<ฆ>พอมีอะไรที่แปลกปลอมขึ้นมามันก็ไปจัดการเลย แต่่แข็งแรงไม่แข็งแรงนี่มันตอบยากนะฮะจ๊ะเราไม่ใช่เราไม่บอกแข็งแรงเราบอกระบบภูมิคุ้มกันดีดีกว่าระบบภูมิคุ้มกันสมดุลมากกว่าก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะอ่าก็ก็สังเกตดีสิว่าทําไมคนหนึ่งเป็นโรคอีกคนหนึ่งไม่เป็นทั้งทั้งที่อยู่ในสภาวะเดียวกันก็แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันเขาต้องแตกต่างกันและเพราะระบบภูมิคุ้มกันมีหน้าที่กระจัดกําจัดสิ่งแปลกปลอมถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอยู่ในภาวะสมดุลได้ครับบางทีมันก็ทําให้ซีสาายไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเจ็บตัวค่ะแล้วอย่างนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์โอเปชั่นบีมสูตรไหนคะอาจารย์ก็คงจะเป็นสูตรสีเขียวอะนะคะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะแนะนํา5ให้ใช้วันละหกแคปซูลค่ะโอ้ทานยังไงครับสองสองสองหรือสามสามก็ได้ ให้ผลเท่ากันให้ผลเท่ากันค่ะอก็บางคนเอาสะดวกเช้าก่อนใช่ค่ะเพราะว่าบางทีออกไปทํางานและกลางวันมักจะลืมมันค่ะแต่ที่สําคัญเลยก็คือต้องรับประทานตอนท้องว่างเลตอนท้องว่างเท่านั้นอ่แลวหลายคนกลัวมันจะกัดกระเพาะไหมอ๋อไม่กัดค่ะมันรักษามันไม่ใช่รักษามันช่วยดูแลเรื่องโรคกระเพาะอาหารกดไหลย้อนได้ด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดจะต้องเกิดลืมทานก่อนอาหารมาทานหลหลังอาหาร ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เรามีความเชื่อว่าการที่ทานในช่วงท้องว่างเนี่ยมันจะมีการดูดซึมสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยได้เยอะเพราะฉะนั้นจะสังเกตดูว่าอาหารเสริมเนี่ยเขามักจะบอกว่าให้ทานตอนท้องว่างหรือทานพร้อมอาหารก็ได้<ก>อะไรอย่างเงี้ยแต่อของเรานี่เราจะแนะนําว่าอย่างน้อยก็ทานก่อนอาหารสักครึ่งชั่วโมง ซึ่งก็จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆไม่มีค่ะนะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการดูแลสุขภาพในกรณีที่เป็นซิสหรือว่าเป็นถุงน้ําไม่ว่าจะในมดลูกหรือรังไข่ก็มี2องทางเรื่องอย่างที่อาจารย์บอกรอให้มีบุตรซึ่งอาจจะใช้เวลาซึ่งบางคนอาจจะะบางคนยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะกว่าจะรอนี่ก็คง ต้องหาต้องหาแฟนก่อนแล้วค่อยพัฒนามาเป็นสามีน่าจะยังไม่น่าจะหายช้าแน่ๆง่ายกว่าหมายถึงว่าคนทุกเพศทุกวัยสามารถทานได้ถ้าทุกวัยไม่ใช่ทุกเพศทุกวัยทานได้ที่มีปัญหาถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยเรายังไม่แนะนำนะคะเพราะว่าตามกฎออยก็เหมือนกันห้ามเด็กรับประทานเ๋อาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องนี้ มีวิธีการต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองยังไงคะก็อันแรกก็คือว่าคือซีสเนี่ยมันป้องกันไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่มันจะเกิดเมื่อไหร่คือมันป้องกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องพยายามที่จะปฏิบัติตัวให้มันที่จะดูแลร่างกายอย่างเช่นอย่าทานฮอร์โมนเยอะอย่างเช่นยาคุมอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ใช่คือถ้าไม่จําเป็นอ่ะนะคะก็อย่าพยายามทานสิ่งที่เป็นฮอร์โมนนะคะเพราะว่าร่างกายเราก็มีอยู่แล้วถูกไหมอาหารที่เป็นฮอร์โมนอาหารเนื้อต่างๆเนื้อสัตว์ก็ทานน้อยลงน้อยในอาหารก็มีส่วนที่จะทาให้กระตุ้นฮอร์โมนด้วยคือคือเราไม่รู้นะฮะอย่างเนื้อไก่เนี่ยบางคนก็บอกว่าเขากระตุ้นการเจริญเติบโตโดยการใช้ฮอร์โมนอ๋อใช่ไหม แล้วก็แล้วก็มีข้อเสี่ยงเกิดเป็นรับประทานเนื้อไก่มากแต่ความเชื่อนะอย่างนี้เป็นความเชื่ออันนี้ของจริงเป็นยังไงเรายังไม่รู้แต่อย่างน้อยพวกเนื้อเนี่ยอย่าทานเยอะทานตามตามความจําเป็นก็พอแล้วค่ะอย่าให้ร่างกายขาดโปรตีนหรือหาโปรตีนจากพืชทดแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้พวกเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกาเนิดเนี่ยกินรับประทานพวกยากระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยใช่อย่างนี้จะเป็นซิสต์ได้ไหมคะ อ๋อเขาไม่มีมดลูกนี่คะแต่ว่ามันคงไม่ขึ้นที่อื่นอะ่ะไม่รู้นะอันนี้อาจจะมีโอกาสก็ได้มีซิทถุงเงินทะไม่นยังไม่เคยได้ยินแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นอันนี้ไม่ทราบนะคะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่สังเกตดูว่าผู้หญิงประเภทที่สามเนี่ยนะคะเขาร่างกายค่อนข้างดูดีนะอคือผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่สมส่วน ไม่รู้นะคะคือส่วนใหญ่ถ้าเราสังเกตด,ดูเนี่ยผู้ชายถ้าจะเป็นโรคเนี่ยเ,เกี่ยวกับมะเร็งหรือเนื้องอกเนี่ยเกิดจากฮอร์โมนเพศชายสูงเกินไปใช่ไหมคะถ้าเขาเอาฮอร์โมนเพศหญิงไปกินมันก็จะปรับให้มันบาลานซ์มันกดลงมันด้อย